ครูกายแก้ว ริวจิตสัมผัส เผย คงไม่ไหว้ เตือนขอได้แต่อาจแลกด้วยชีวิต ริวจิตสัมผัสเผยตามความคิดเห็นของตัวเอง คงไม่ไหว้ เกี่ยวกับครูกายแก้ว เตือนขอได้แต่อาจแลกด้วยชีวิต กราบพระพุทธองค์ก็พอแล้ว ดีที่สุดแล้วกำลังเป็นที่พูดถึงกันสำหรับครูกายแก้ว ว่าที่จริงแล้วมีตัวตนหรือไม่ พร้อมกับตั้งคำถามว่า ด้วยรูปลักษณ์ที่มีกายสีดำ ตาแดง เล็บแดง ซ้ำยังมีปีกคล้ายกากอย จะเหมาะสมหรือไม่ที่จะกราบไหว้ โดยล่าสุดริวจิตสัมผัสได้มาพูดคุยกับแฟนๆ ถึงกระแสของครูกายแก้ว โดยออกมาให้ความคิดเห็นว่า เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่จะไหว้ส่วนตัวเรา ไหว้พระก็พอแล้ว มีคนถามพี่ริวว่าคิดยังไงกับครูกายแก้ว มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่ใครจะเชื่อ แต่ความเชื่อของพี่ริว พี่ริวเน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้วส่วนศาสตร์ความเชื่ออะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวออกไป ก็ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกัน ตัวพี่ริวก็คงไม่ได้กราบไหว้ เรื่องนี้พี่ริวรู้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ มีคนใกล้ตัวพี่ริวได้ไปเชิญมา ปรากฏว่าพี่ริวรู้เป็นอันนี้ ก็บอกเขาไปว่าเอาออกไปเถอะแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้น เขาก็เอาออกจริงๆ แล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นจริง เราไหว้พระก็พอแล้ว พี่ริวคงไม่ไปลบหลู่ความเชื่อของใคร การกราบพระพุทธองค์ดีที่สุดแล้ว เขาบอกว่าเป็นครูบาอาจารย์ของอะไรก็ตาม ก็เป็นความเชื่อสืบต่อกันมา ตั้งข้อสังเกตนี้เป็นทฤษฎีไหม เหตุต่างชาติอาจคิดว่าเราไหว้ซาตาน พี่ริวรู้สึกว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ในใจกลางเมือง ลักษณะแบบนี้ใครดูใครเห็น ชาวต่างชาติคงไม่คิดเหมือนเรา เขาคงคิดว่าเราไหว้ซาตาน ถึงแม้ว่าในบ้านเขาจะเรียกครูก็ตามเขาอาจจะเข้าใจไปได้ว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ หันมาไหว้เคารพนับถือซาตานแล้วหรือ ควรปั้นให้เป็นฤาษีดีไหม เพราะมีการกล่าวอ้างว่าท่านเป็นฤาษี ในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ถึงท่านจะเข้ามาในฝัน ในรูปแบบไหนก็ตาม เราก็ควรปั้นในลักษณะรูปลักษณ์ที่ให้คนควรกราบไหว้ ทำไมไม่สร้างท่านที่ทรงกายเป็นฤาษีเพื่อมาตั้ง แล้วให้คนมองแล้วรู้สึกน่ากราบไหว้ ไม่เกิดข้อโต้แย้งทางสังคม พี่ริวไม่เห็นด้วย ก็รอดูกันไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในความเชื่อ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ตามประวัติของพระเจ้าชัยวรมันที่7นับถือพระพุทธเจ้า คิดว่าเป็นไปได้ที่ท่านจะนับถือครูกายแก้ว ที่มีลักษณะเป็นเหมือนพญามาร อันนี้พี่ริวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ คิดว่าคงมาจากการดลจิตดลใจของผู้สร้างเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พี่ริวก็ไม่ไหว้ เตือนขอได้แต่อาจต้องแลกคืนด้วยชีวิต อะไรก็ตามที่ไม่ใช่พระพุทธลักษณะที่ควรไหว้ อย่าเอาเข้าบ้านเลยไม่ดีเปล่าๆ เขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนได้จริง เขาบอกขอพระขอเจ้าได้ช้า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ตามบุญวาสนาที่ทำมา แต่ขอผีไหว้ผี หรือว่าไหว้ซาตานจะได้เร็ว แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมา โดยที่คุณไม่รู้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร อาจจะต้องแลกด้วยคนที่คุณรัก แลกด้วยชีวิต อะไรที่คุณได้มา เขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืน ถ้ามาถามเกี่ยวกับครูกายแก้ว พี่ริวพูดได้ประมาณนี้ ไม่ได้โจมตีหรือว่าใคร พี่ริวรู้ว่าเรื่องนี้ รู้มานานแล้วตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ท่านยังอยู่ อาจารย์ท่านปรารถนาดี อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดีจริงๆ แล้วท่านดังในเรื่องของพระพิฆเนศ พระตรีมูรติ เป็นคนที่มีจิตใจดี แต่อยู่ๆก็มีการสร้างองค์นี้ขึ้นมา พี่ริวไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบสายมู ตาแดงองค์ดำ ความเชื่อส่วนใหญ่เป็นท้าวยมบาล ที่ดึงดูดดวงวิญญาณ ผู้คุมดวงวิญญาณ ก็จะมีร่างใหญ่ตาแดง วิญญาณของซาตานทั้งหลายที่ปรากฏในหนังก็ดี ตัวก็จะสีดำตาแดง ฉะนั้นพี่ริวไม่เห็นด้วย ในมุมมองส่วนตัวของพี่ริว ในอดีตคนที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาได้จริง สิ่งเหล่านี้เขาต้องการลาภสักการะ เพื่อแลกกับอะไรบางอย่างที่จะต้องอยู่ภายใต้อายัดของเขา ตามความเชื่อ คุณคือก็ต้องอยู่ภายใต้อายัดของเขา เมื่อคุณได้คุณสมปรารถนา แต่คุณอาจจะแลกด้วยสิ่งที่คุณรักที่สุด แลกด้วยสิ่งต่างๆที่คุณจะต้องสูญเสียไป เชื่อคุณรับครูกายแก้วได้ แต่ในรูปลักษณ์ของซาตานอาจไม่ใช่ กรุงเทพเรามีพระสยามเทวาธิราช พระทรงเมืองผู้ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยอยู่ แต่อยู่ดีๆ เหมือนเราเปิดประตูดึงหัวหน้าบางอย่าง เอาพญาซาตานเข้ามาอยู่ในเมือง ก็ลองคิดดูว่าต่อไปอะไรจะเข้ามา อันนี้ต้องระวังด้วย มันต้องสืบประวัติกันก่อน ก่อนที่จะทำอะไรขึ้นมา ถ้าเป็นรูปลักษณ์อื่น พี่ริวเชื่อว่า ครูกายแก้วคนรับได้ แต่มาในรูปลักษณ์ของซาตานแบบนี้ พี่ริวคิดว่าคนคิดไม่เหมือนกัน มันเหมือนเราไปไหว้ซาตาน บวงสรวงแล้วเกิดพายุ ความเชื่อโบราณมองว่าเป็นอาเพศ กรณีบวงสรวงแล้วเกิดพายุเข้า เราพูดในมุมมองของคนที่มีความรู้มา ความเชื่อมา ตั้งแต่สมัยโบราณตามที่เคยศึกษา จากครูบาอาจารย์ในแง่ของประวัติศาสตร์ เขาเชื่อกันว่าการประกอบพิธีกรรมใดที่มีฟ้าผ่าลงกลางโบสถ์กลางอุโบสถ ถ้าเป็นคนโบราณเขาถือว่าเป็นอาเพศ ถ้าพิธีบวงสรวงเกิดลม ถ้าเป็นลมแห่งความร่มเย็นไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นลมใหญ่ที่แม้พัดกระทั่งเครื่องบวงสรวงล้ม เขาจะทำนายไว้ว่า เตือนเรื่องเลวร้ายอะไรบ้าง การที่จู่ๆลมพัดใหญ่จนเครื่องบวงสรวงล้มแบบนั้น มันก็อาจจะแสดงถึงการเตือนอะไรบางอย่าง เขาเชื่อกันว่านั่นคือลางสังหรณ์หรือลางเตือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำลังจะเกิดสิ่งอาเพศเข้ามาในชีวิต ก็อยากจะเตือนทุกคนที่อาจจะต้องเจอการขอได้ไหว้คืน ควรระวังให้มากๆ เพราะสิ่งที่สูญเสียไปอาจไม่คุ้มกับการที่ได้มา